สวัสดีค่ะน้ำปั่นเองนะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับ ลาวี่ สเตชั่น สถานีสปอย และซีรีส์ที่น้ำปั่นนำเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Koi Desu Yankee Kun to Hakuchou Garu ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ โดยเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่อาคาสะยูกิโกะนางเอกของเรื่อง ซึ่งเธอมีความผิดปกติด้านสายตาจะมองเห็นลางๆ ขณะที่เธอกำลังนั่งแต่งหน้าด้วยตัวเองอยู่นั้น ก็ได้บ่นว่าวันนี้ดวงหน้าจะไม่ดีตั้งแต่เช้า เพราะว่าเขียนคิ้วค่ะไม่สวยเลย และยังแปรงฟันเนี่ยยาสีฟันที่บีบออกมาก็ดันเป็นนมข้นหวานที่พ่อทิ้งเอาไว้ในห้องน้ำส่วนยาสีฟันของจริงเนี่ยอยู่ในตู้เย็น จากนั้นนางเอกก็ออกไปข้างนอกพร้อมกับไม้เท้า ซึ่งในตอนนั้นเองคุโรกาวะโมริโอะพระเอกของเรื่องกำลังมีเรื่องชกต่อยอยู่จังหวะนั้นเองที่นางเอกกำลังเดินไปตามกระเบื้องอักษรเบล เธอก็ได้เจอกับพระเอกและเพื่อนอีกสองคนที่กำลังนั่งคุยกันขวางทาง ด้วยความที่นางเอกรีบก็เลยตัดสินใจเดินตรงมาขอผ่านทางกับกลุ่มของพระเอกให้หลบไป แต่ทางพระเอกเนี่ยก็บอกให้นางเอกไปทางอื่นสิ นางเอกบอกนี่มันกระเบื้องทางเท้าอักษรเบลของคนพิการ พระเอกโมโหก็เลยแย่งไม้เท้าจากมือนางเอกทั้งสองค่ะ ยื้อยุดไม้กันทำให้นางเอกเผลอเตะผ่าหมากของพระเอกเข้าเต็มๆ เพื่อนพระเอกก็บอกให้นางเอกขอโทษพระเอกซะ เพราะว่าคนแถวๆนั้นเนี่ยก็กลัวพระเอกกันหมด เขาน่ะได้ฉายาว่าเสือดำโมริเลยนะ แล้วก็พากันอธิบายยกแก่ว่าพระเอกเนี่ยน่ากลัวขนาดไหน นางเอกก็ไม่เชื่อ พร้อมขำในความเบ้อวังของแก๊งพระเอก พอนางเอกไม่เชื่อพระเอกก็เลยบอกว่าเขามีแผลเป็นที่หน้านะ นางเอกก็ตกใจแล้วรีบมาจ้องหน้าพระเอกแบบใกล้ๆ พร้อมถามพระเอกเป็นอะไรไหม มีเลือดออกหรือเปล่า ด้วยความใกล้ค่ะทำให้พระเอกเนี่ยแอบสตันไปนิดนึง พระเอกก็บอกว่ามันเป็นแผลเป็นสมัยมต้นน่ะ นางเอกก็โล่งใจที่พระเอกไม่ได้เป็นอะไร จากนั้นเธอจึงขอโทษพระเอกและเดินไปตามทางของตัวเอง โดยมีพระเอกมองตามหลัง ภาพตัดไปที่มหาวิทยาลัยของนางเอก เพื่อนของนางเอกค่ะได้เดินมาหานางเอก ระหว่างคุยกันถึงเรื่องพระเอกนั้น พอถึงห้องเรียนก็ได้เจอกับเพื่อนผู้ชายอีกคน ชื่อว่าอาโอโนะเขาตาบอดสนิทตั้งแต่เกิด ส่วนเพื่อนผู้หญิงนั้นชื่อว่าโซระ เป็นคนที่ตามัวมองเห็นเป็นแสงจ้าๆ ภาพตัดมาที่เช้าวันใหม่ พระเอกมาดักรอเจอนางเอกค่ะ แล้วก็เข้ามาขอโทษนางเอกที่ไปนั่งขวางทาง และเขายังไป search ข้อมูลเกี่ยวกับกระเบื้องลายอักษรเบลและไม้เท้ามาอีกด้วยนะ ซึ่งตอนนี้พระเอกรู้สึกผิดกับนางเอกมากๆที่ไปทะเลาะกับเธอ ทั้งสองคนก็เข้าใจกัน นางเอกก็ไม่ได้โกรธเขา แต่พอพระเอกค่ะเรียกนางเอกว่าเจ๊ เพราะพระเอกคิดว่าเธอแก่กว่า ก็ทำเอานางเอกฉุน พระเอกเลยถามว่าให้เรียกอะไรล่ะ นางเอกก็บอกชื่อตัวเองว่าเธอชื่ออาคาสะยูกิโกะ จากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้าย ภาพตัดมาที่ห้องเรียนของนางเอกค่ะ เพื่อนเข้ามาแซวว่าพระเอกเนี่ยชอบนางเอกแน่ๆเลย ทางด้านของแก๊งเพื่อนพระเอกค่ะ ที่เป็นคู่อริกันเขาชื่อว่าชิชิโอะได้เข้ามาหาเรื่อง ถามว่าพระเอกเนี่ยอยู่ที่ไหนจะชำระแค้นให้ไปตามตัวมาเดี๋ยวนี้ ซึ่งในตอนนี้พระเอกของเราค่ะ เขากำลังนั่งอมยิ้มอยู่เหมือนกับคนมีความรักก็เลยถูกเพื่อนๆแซวว่าไปแอบชอบใครมา พระเอกก็ทำท่าเลิ่กลั่กแล้วก็บอกว่าเขาอยากจะเจอเธอคนนั้น ซึ่งก็หมายถึงนางเอกนั่นเอง ขอเล่านิดนึงค่ะ แก๊งของพระเอกเนี่ยก็มักจะมาประจำกันอยู่ที่ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่ง ซึ่งจะมีเจผู้หญิงเนี่ยเป็นเจ้าของคิดอะไรไม่ออกค่ะก็จะมาหมกตัวกันอยู่ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวขนาดย่อมไปแล้วภาพตัดมาที่ตอนตกเย็นพระเอกมาดักรอเจอนางเอกที่เดิมและสารภาพว่าเขาน่ะชอบนางเอกนางเอกไม่อยากจะเชื่อคิดว่าพระเอกเนี่ยมากวนประสาทก็เลยเดินหนีจากนั้นพระเอกค่ะก็มาดักรอนางเอกที่เดิมทุกวันพร้อมกับเขียนจดหมายสารภาพรักมาให้นางเอกแต่ลืมไปว่านางเอกมองไม่เห็นนางเอกก็ถึงกับเหนื่อยใจและรีบเดินไปโรงเรียนต่อภาพตัดมาที่พระเอกค่ะดูจะชอบนางเอกเอามากๆพยายามจะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับนางเอกศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับคนพิการทางสายตาภาพตัดมาที่นางเอกแกว่งไม้เท้าค่ะไปโดนล้อจักรยานทำให้ไม้เท้าเนี่ยพังพระเอกที่โผล่มาจากไหนไม่รู้พอเห็นนางเอกเจอปัญหาอยู่ก็เลยเสนอตัวเข้าช่วยนางเอกบอกที่บ้านของเธอมีไม้เท้าสำรองอยู่ก็เลยขอให้พระเอกช่วยนำทางไปนางเอกจึงจับแขนพระเอกพระเอกก็ตกใจใหญ่เลยคิดว่านางเอกรุกหนักนางเอกปฏิเสธว่าไม่ใช่แบบนั้นเธอบอกว่าจะต้องจับข้อศอกหรือไหล่คนที่นำทางอยู่แล้วและทั้งคู่ค่ะก็เดินไปด้วยกันระหว่างทางทั้งสองคนก็คุยกันและได้สนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นจากนั้นนางเอกก็มาถึงร้านที่พี่สาวอิซุมิทำงานอยู่ก่อนจะแยกย้ายกับพระเอกแล้วเขาก็ยื่นจดหมายให้กับนางเอกรอบนี้เป็นจดหมายที่ตัวหนังสือค่ะใหญ่มากๆทำให้นางเอกสามารถอ่านและเห็นได้ชัดจนพี่สาวเนี่ยตกใจที่พระเอกเนี่ยมาส่งนางเอกแบบนี้มันคืออะไรจึงได้เตือนว่าให้เลิกยุ่งกับพระเอกซะเพราะว่าเขาน่ะดูน่ากลัวมากๆนางเอกยังว่าไม่น่ากลัวเลยภาพต่อมาตอนเช้าพระเอกมารอเจอนางเอกที่เดิมพร้อมกับเดินไปส่งนางเอกที่มหาลัยระหว่างทางค่ะทั้งสองคนได้คุยกันมากยิ่งขึ้นตกเย็นพี่สาวมารับนางเอกกลับระหว่างทางค่ะได้เดินผ่านที่จอดจักรยานมีคนกำลังยืนมุงอยู่พวกเขาคุยกันว่าพระเอกเนี่ยขโมยจักรยานแล้วก็เกิดการชกต่อยกับเจ้าของจักรยานซึ่งมีตำรวจค่ะสอบปากคำพระเอกอยู่พี่สาวนางเอกเลยบอกว่าให้นางเอกเนี่ยเลิกยุ่งกับพระเอกซะเพราะคิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนไม่ดีจากนั้นพระเอกก็เดินมาหานางเอกกำลังจะพูดอะไรบางอย่างนางเอกพูดแทรกขึ้นมาว่าพระเอกทำบ้าอะไรแล้วเธอก็รีบเดินหนีออกมาพระเอกชะงักไปแล้วมีท่าทางเสียใจแล้วเขาก็ถูกจับขึ้นรถตำรวจภาพต่อมาที่พระเอกกำลังถูกสอบสวนพระเอกปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนทำทางด้านนางเอกค่ะเธอได้ทิ้งจดหมายที่พระเอกให้ไปหมดภาพต่อมาที่พระเอกได้ถูกปล่อยตัวออกมาซึ่งที่บ้านของเขาในตอนนี้เต็มไปด้วยหนังสือเกี่ยวกับคนตาบอดวันถัดมาพระเอกค่ะไม่ได้มารอนางเอกที่เดิมวันนี้นางเอกไปมหาลัยคนเดียวพอตกเย็นเพื่อนพระเอกค่ะมาดักรอนางเอกและอธิบายให้นางเอกฟังว่าเมื่อวานน่ะพระเอกไม่ได้เป็นคนทำนะแต่อีกฝ่ายนะเข้ามาต่อยพระเอกก่อนเพียงเพราะพระเอกอยากจะจัดระเบียบจักรยานใหม่ให้ดูเรียบร้อยกว่าเดิมจะได้ไม่เกะกะตอนที่นางเอกเดินผ่านมาถัดมาที่บ้านค่ะนางเอกได้รีบค้นถังขยะเพื่อเก็บจดหมายที่พระเอกเขียนให้ภายในจดหมายมีคำว่ารักจากนั้นนางเอกก็รีบออกไปหาพระเอกทันทีโดยการไล่ถามคนแถวนั้นซึ่งพระเอกค่ะก็ได้เดินมาเจอนางเอกซึ่งตอนนั้นนางเอกค่ะได้นั่งลงกับพื้นแล้วก็ไม่รู้ว่าพระเอกเนี่ยได้เดินเข้ามาใกล้ๆนางเอกจึงถามออกไปว่าเห็นคนที่มีลักษณะเหมือนพระเอกบ้างไหมพอได้ยินแบบนั้นแล้วพระเอกก็ซึ้งใจจนร้องไห้นางเอกจึงรู้ว่านั่นเป็นพระเอกเธอได้เอ่ยปากขอโทษเรื่องเมื่อวานที่เข้าใจพระเอกผิดและขอให้พระเอกเดินไปด้วยกันที่ที่นึงหน่อยพาต่อมาที่ทั้งสองคนมาเดินที่สวนดอกไม้พวกเขาได้เปิดใจต่อกันนางเอกก็เข้าใจพระเอกมากยิ่งขึ้นและดูจะเริ่มชอบพระเอกขึ้นมาแล้วแล้วทั้งสองคนค่ะก็ได้เดินเล่นในสวนดอกไม้อย่างมีความสุขหยอกล้อกันไปมาทิ้งท้ายด้วยคู่อริของพระเอกค่ะมาเห็นทั้งคู่เข้าสู่ในช่วงสาระนิดนึงค่ะรู้มือไร่เนื่องจากผลิตภัณฑ์แชมพูและครีมนวดผมเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกันทางประเทศญี่ปุ่นจึงมีการออกแบบรอยนูนข้างๆขวดเพื่อระบุว่าขวดไหนเป็นแชมพู ขวดไหนเป็นครีมนวดเป็นการอำนวยความสะดวกและใส่ใจผู้พิการทางสายตาทางด้านของพระเอกค่ะที่ได้กลับมาจากสวนกับนางเอกเนี่ยเขาก็อารมณ์ดียิ้มไม่หุบจนลืมไปเลยว่าเขามีนัดดวลกับชิชิโอะภาพตัดมาที่นางเอกค่ะไปดูหนังซอมบี้กับพระเอกในวันถัดมาเพราะว่าโซราจังเนี่ยป่วยซึ่งนางเอกค่ะเธอเนี่ยอยากจะกินป๊อปคอร์นมากๆด้วยความที่ป๊อปคอร์นมันเล็กถ้าคนพิการทางสายตาแบบเธอเนี่ยอยากจะกินมันก็อาจจะทำให้ป๊อปคอร์นค่ะหล่นลงกับพื้นอาจจะไปเดือดร้อนคนอื่นก็ได้ซึ่งที่หน้าโรงหนังค่ะพระเอกได้สั่งป๊อปคอร์นมาพอดีเลยในโรงหนังนะคะถึงแม้ว่าพระเอกจะกลัวซอมบี้มากๆแต่เขาค่ะก็ได้เอาป๊อปคอร์นเนี่ยส่งให้นางเอกกับมือเพื่อให้นางเอกได้กินง่ายๆนางเอกที่อยากจะกินป๊อปคอร์นอีกก็เลยหันหน้ามาหาพระเอกพร้อมกับอ้าปากให้เขาป้อนค่ะแต่พอคิดดูอีกทีแล้วเธออาจจะทำอะไรแปลกๆกับเขานางเอกค่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นเธอได้จับหน้าพระเอกแล้วก็เข้ามาใกล้ๆตอนแรกพระเอกคิดว่าเธอจะจูบแต่แล้วนางเอกก็ดับฝันโดยการเอาชูโรสที่พระเอกบอกว่าอยากกินเนี่ยยัดใส่ปากเขาแทนเพื่อเป็นการแลกกับป๊อปคอร์นพอดูหนังเสร็จแล้วทั้งสองคนก็คุยกันว่าหนังเนี่ยสนุกนะส่วนพระเอกเนี่ยก็กลัวไม่อยากจะดูมันอีกพอออกจากโรงหนังค่ะฮาจิโกะเพื่อนสมัยเด็กของพระเอกค่ะที่ดูเหมือนจะชอบเขาเนี่ยก็แอบมาสะกดรอยตามทั้งสองคนอยากจะเห็นขากลับค่ะนางเอกเนี่ยก็ได้เสี่ยงดวงกดน้ำมาสองกระป๋องซึ่งเธออยากจะกินชานมแต่ก็ไม่ได้กินค่ะในตอนนั้นเองฮาจิโกะเนี่ยก็ได้เข้ามาทักทายเป็นจังหวะที่นางเอกค่ะทำน้ำหกใส่ตัวเองพระเอกที่กำลังรีบไปหยิบผ้าชุบน้ำมาให้ฮาจิโกะจึงได้คุยกับนางเอกว่าพระเอกเนี่ยเวลาเห็นใครลำบากก็อยากจะช่วยฮาจิโกะเนี่ยอยากจะมีไม้เท้าเหมือนนางเอกบ้างจังเลยจะได้อยู่กับเขาตลอดไปไม่นานนักพระเอกก็กลับมาค่ะซึ่งจากคำพูดของฮาจิโกะที่บอกว่าอยากจะใช้ไม้เท้านั้นก็ทำให้นางเอกนึกย้อนกลับไปในอดีตตอนที่เธอนั้นจำใจจะต้องใช้ไม้เท้านางเอกค่ะรู้สึกไม่สบายใจมากๆเธอก็เลยรีบกลับบ้านทันทีถัดมานางเอกได้ขอให้พี่สาวค่ะไปส่งที่โรงเรียนโดยเส้นทางใหม่เพราะว่าไม่อยากจะเจอพระเอกโดยเหตุนี้ค่ะพี่สาวก็เลยมาบอกพระเอกว่านางเอกไม่อยากจะเจอเขานะขอให้พระเอกอย่ามารอนางเอกอีกทางด้านชิชิโอะค่ะที่ได้มาดวลศึกสุดท้ายกับพระเอกนั้นก็ทำให้ได้รู้ว่ารอยแผลเป็นบนหน้าของพระเอกนั้นเกิดขึ้นเพราะชิชิโอะเมื่อเจ็ดปีก่อนย้อนกลับไปในอดีตค่ะนางเอกที่เคยปฏิเสธการใช้ไม้เท้าเพราะใช้แล้วมันทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าประกาศออกไปเลยว่าเธอน่ะไม่ปกติและพยายามจะไม่ใช้ไม้เท้าอยู่ช่วงนึงแต่นั่นก็เป็นเหตุให้คนที่นางเอกชอบได้รับบาดเจ็บไม่สามารถเล่นกีฬาได้อีกนางเอกก็เลยตัดสินใจใช้ไม้เท้าและปิดประตูหัวใจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจะได้ไม่รบกวนใครนางเอกคิดว่าตั้งแต่ที่พระเอกเข้ามาในชีวิตมันก็มีอะไรให้เธอเนี่ยต้องลุ้นตลอดมันน่าสนุกดีพอคิดไปคิดมาค่ะนางเอกเนี่ยก็อยากจะเจอกับพระเอกอีกครั้งหนึ่งเธอก็เลยเดินทางไปหาเขาโดยรถบัสแต่ทว่าค่ะความโชคร้ายเธอก็ต้องลงกลางทางแต่กระนั้นก็ทำให้เธอมีความสุขที่สามารถเดินทางได้ด้วยตัวเองในตอนนั้นเองค่ะชิชิโอเนี่ยก็ได้บังเอิญมาเจอนางเอกและอาสาพานางเอกเนี่ยไปหาพระเอกพอไปถึงที่นั้นทั้งสองคนก็ตกใจมากๆที่พระเอกค่ะกลิ้งลงบันไดมาในตอนนี้เขามีผ้าปิดตาอยู่ที่เขาทำแบบนั้นเพราะเขาอยากจะรู้ความรู้สึกของนางเอกว่าเป็นยังไงมันทำให้รู้ว่าที่ผ่านมามีอะไรอีกมากมายที่เขายังไม่รู้เขาดีใจมากเหมือนรู้ความรู้สึกของนางเอกมากยิ่งขึ้นความรู้สึกที่นางเอกต้องเสี่ยงดวงกับตู้กดน้ำแบบนั้นนางเอกชมพระเอกว่าเขาเจ๋งมากๆที่มาที่นี่เป็นเพราะว่าเธออยากจะเจอพระเอกแต่นี่ไม่ใช่คำบอกรักหรอกนะเธอได้ยื่นกระป๋องกาแฟค่ะที่พระเอกเนี่ยจะเอาไปส่งชิงโชคลุ้นเสื้อสุดจ้าบของเขาจากนั้นพระเอกก็ชวนนางเอกไปดูหนังด้วยกันโดยพระเอกเนี่ยจะอาสาเป็นไกด์เสียงให้ ถัดมาพี่สาวนางเอกค่ะได้เจอทั้งสองคนเนี่ยเดินอยู่ด้วยกันก็เลยจะรีบพานางเอกกลับบ้านและสั่งว่าห้ามยุ่งกับพระเอกอีกส่วนพระเอกก็ได้ซื้อรองเท้าส้นสูงไปให้นางเอกเอาไปวางไว้ที่หน้าประตูทุกคนจึงคิดและเข้าใจผิดว่าแฟนเก่าของพี่สาวซื้อมาให้วันถัดมานางเอกรู้จักพระเอกว่ารองเท้าส้นสูงสีแดงคู่นั้นเขาเป็นคนซื้อก่อนให้การ์ดกับนางเอกอ่านเพราะลืมใส่ในกล่องไปด้วยได้ความว่าถึงยูกิซังแบบนี้พอจะได้ยินเสียงเขาไหมจากคุโรคาวะภาพตัดมาที่ชิชิโอะค่ะเข้ามาในคาเฟ่ที่พระเอกอยู่เขามีท่าทางขึงขังมากๆเหมือนจะมาหาเรื่องแต่ทว่าเข้ามาเพียงอยากจะบอกพระเอกว่าเขาได้งานทำแล้วนั่นก็ทำให้พระเอกรู้ว่าคนที่เป็นแยงกี้เนี่ยก็สามารถสมัครงานได้เหมือนกันเขาเองก็อยากจะหางานด้วยแต่ทว่าก็แห้วค่ะไม่มีใครรับเขาเลยเพราะว่าเขาน่ะเป็นเสือดำและน่ากลัวทางด้านนางเอกค่ะได้หารองเท้าส้นสูงที่พี่สาวเอาไปทิ้งเพราะได้โทรไปหาแฟนเก่าของพี่สาวแล้วจึงได้ความว่าเขาเนี่ยไม่ได้ซื้อให้เธอตามหามันจนเจอและจะใส่มันก่อนจะโทรไปบอกพระเอกทำให้พระเอกมีกำลังใจอยากจะหางานมากยิ่งขึ้นนางเอกบอกข้อดีของพระเอกว่าเขาเป็นคนใส่ซื่ออย่างกับคนบ้าบางทีก็บ้าดีเดือดพุ่งเป้าไปที่อะไรแค่อย่างเดียวทำเรื่องเหนือความคาดหมายที่ชอบให้มีอะไรลุ้นตลอดเวลาถัดมาค่ะพี่สาวของนางเอกเนี่ยได้เข้ามาเจอนางเอกกับรองเท้าพอดีก็เลยทะเลาะกันเพราะว่าพี่สาวเนี่ยเป็นห่วงว่านางเอกกลัวจะได้รับบาดเจ็บหรือเกิดอุบัติเหตุหากนางเอกสวมใส่มันแต่ในทางกลับกันนางเอกคิดว่าถ้าเธอไม่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่สนุกนะพี่สาวค่ะเผลอทำร้ายนางเอกจนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันไม่คุยกันเลยวันต่อมาค่ะพระเอกได้เดินผ่านหน้าร้านเช่าหนังที่มีระบบไกด์เสียงและก็ได้ช่วยคุณยายเช่าหนังคุณยายบอกว่าเขาเป็นคนหล่อนะอย่าไปห่วงเรื่องแผลเป็นบนหน้าเลยนั่นทำให้พระเอกมีกำลังใจมากขึ้นและนั่นก็ทำให้เขาได้รู้ว่าชิชิโอเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านเช่าหนังแห่งนี้เพราะเขาเองเคยทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่ก็เลยได้เลื่อนขั้นมาเป็นพนักงานพระเอกได้ complain ว่าที่ร้านเนี่ยจัดโซนไม่ค่อยเอื้อต่อผู้สูงอายุและคนสายตาไม่ดีนะแก้ไขโดยการปรับตัวอักษรให้ใหญ่ๆจัดหมวดหมู่เป็นสัดส่วนจะได้ดูง่ายๆเข้ากับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้สูงอายุคนหูหนวกและคนสายตาไม่ดีก่อนที่ชิชิโอะค่ะจะชวนพระเอกเนี่ยมาทำงานที่นี่ด้วยกันแต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งว่าพระเอกเนี่ยจะต้องเรียกเขาว่าผู้จัดการหลังเลิกงานค่ะนางเอกขอให้พี่สาวเนี่ยพาไปที่ร้านขายเสื้อผ้าให้พี่สาวเนี่ยรอข้างนอกเธอจะเข้าไปเลือกด้วยตัวเองพอเลือกเสร็จแล้วค่ะเธอก็บอกพี่สาวว่าที่เธอแข็งแกร่งขึ้นได้เนี่ยเพราะมีพี่สาวถึงแม้จะจุนจ้านวุ่นวายบ่นโน่นนี่นั่นจนน่ารำคาญก็เถอะแต่ยังไงซะก็ขอบคุณพี่มากๆและอยากจะทำอะไรด้วยตัวเองบ้างอย่าเป็นห่วงเธอไปเลยเป็นห่วงตัวเองบ้างก็ได้ออกไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำก่อนทั้งสองคนค่ะจะพากันกลับบ้านพี่สาวกับนางเอกเนี่ยก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นต่อมาค่ะนางเอกมาหาพระเอกพร้อมกับชุดน่ารักและรองเท้าที่พระเอกซื้อให้จนเกือบสะดุดล้มแน่เพราะว่าไม่ชินแต่พระเอกก็ช่วยเอาไว้พี่สาวนางเอกมองภาพนั้นก็น้ำตาไหลซึ่งชิชิโอะค่ะก็ได้ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้กับเธอก่อนจะบอกว่าน้องสาวของคุณน่ะเจอผู้ชายดีๆเข้าแล้วล่ะพี่สาวนางเอกเองก็เห็นด้วยถึงแม้จะเป็นแยงกี้ก็เถอะในส่วนของนางเอกค่ะพอเธอเห็นพระเอกทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยเธอก็อยากจะทำบ้างสุดท้ายก็ได้ทำงานที่ฟาสต์ฟู้ดร้านประจำของนางเอกเธอขอเวลาโฟกัสกับงานจนไม่ค่อยได้เจอพระเอกแล้วก็ลงท้ายด้วยกันถ้าผ่านงานแล้วมีอะไรอยากจะบอกพระเอกได้นะภาพตัดมาที่ค่ะพี่สาวของนางเอกคงจะหลงไหลในเสน่ห์ของชิชิโอะเขาแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวความขึงขังของเขาแต่นั่นก็อาจจะแห้วก็ได้เพราะว่าชิชิโอะเนี่ยมันจะมีคนที่ชอบอยู่แล้วทางด้านของนางเอกค่ะการทำงานในช่วงแรกนั้นค่อนข้างจะเข้าได้ยากกับเพื่อนร่วมงานเพราะว่านางเอกมองไม่ค่อยเห็นเธอได้ยินเพื่อนร่วมงานบ่นว่าแค่อยู่เฉ ยๆเนี่ยก็ได้เงินแล้วไม่อยากจะพูดหรอกอยู่เป็นภาระเปล่าๆนางเอกก็กังวลกับการทำงานจึงได้ถามผู้จัดการว่าทำไมถึงรับเธอเข้าทำงานพาร์ทไทม์ล่ะผู้จัดการบอกว่าอยากรับนางเอกเข้ามาเนี่ยเธอจะได้ช่วยให้ร้านเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ใช่เพราะเธอเป็นคนพิการหรอกนะนั่นทำให้นางเอกค่ะมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นพยายามจะท่องจำรายละเอียดต่างๆในการทำงานทางด้านของพระเอกค่ะได้เจอกับอาโอโนะเพื่อนของนางเอกเพราะเข้าไปขวางปุ่มข้ามถนนก็เลยโดนจิ้มตูดไปหนึ่งทีจากนั้นก็ได้ปรึกษาเรื่องความรักซะเลยได้คำแนะนำมาว่าความชอบเนี่ยมันมีหลายความหมายนะไม่ว่าจะเป็นแบบเสน่หาแบบปรารถนาดีหรือแบบเพื่อนเช่นเดียวกับเฉดสีเช่นสีแดงเฉดแอปเปิลสีแดงเฉดมะเขือเทศถึงจะใช้คำว่าชอบเหมือนกันแต่มันก็ให้ความแตกต่างใช่ไหมล่ะไม่ต้องไปกังวลมันหรอกนะถัดมาค่ะฮาจิโกะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่เธอชอบพระเอกเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพระเอกได้ช่วยเธอตอนที่ถูกบูลลี่และคิดมาตลอดว่าเขาคือที่พักใจของเธอเป็นคนสำคัญสำหรับเธอพระเอกที่ตามหาฮาจิโกะเพราะเจ๊บอกว่าฮาจิโกะเนี่ยหนีออกจากคาเฟ่จนเขาเนี่ยก็ได้ตามเธอจนเจอเขาได้รับฟังความรู้สึกของฮาจิโกะก่อนจะบอกว่าเธอก็สำคัญกับเขาเหมือนกันแต่ว่าเขามองเธอในฐานะพี่น้องคนที่เขารักก็คือนางเอกเท่านั้นเขารับความรู้สึกของเธอไม่ได้จริงๆกลับมาที่นางเอกค่ะด้วยความพยายามของนางเอกค่ะก็ทำให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยมองเธอในแง่ดีมากขึ้นและอยากจะเอาช่วยให้นางเอกเนี่ยเอาชนะใจตัวเองให้ได้วันถัดมาค่ะมีพนักงานลาผู้จัดการก็เลยให้นางเอกเป็นคนประจำสถานีทอดมันฝรั่งแต่ดูเหมือนผลลัพธ์จะไม่ค่อยดีนักทางฝั่งพระเอกค่ะก็ส่งเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยไปดูสถานการณ์พอเห็นว่านางเอกค่ะเจอปัญหาก็เลยคอย cheer up นางเอกอยู่หน้าร้านทำให้นางเอกค่ะก็มีกำลังใจทำงานหลังเลิกงานค่ะนางเอกเนี่ยนะเจอกับพระเอกระหว่างนั่งรอฮาจิโกะที่เจอนางเอกจึงไปแย่งไม้เท้าพร้อมตะโกนว่าขี้โกงก่อนพระเอกจะมาเจอพอดีค่ะภาพตัดมาที่นางเอกนั่งฝั่งตรงข้ามกับฮาจิโกะด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดนางเอกถามฮาจิโกะว่าเธอดื่มกาแฟโดยไม่ใช้แก้วได้หรือเปล่าก่อนจะขอมือฮาจิโกะแล้วทำท่าราดกาแฟลงมือฮาจิโกะค่ะจนเธอเนี่ยจะต้องดึงมือออกนางเอกถามอีกทีที่นี่รู้แล้วใช่ไหมว่าการดื่มกาแฟโดยไม่ใช้แก้วเนี่ยมันน่ากลัวนะเหมือนกับนางเอกที่จะต้องเดินไปโน่นนี่นั่นโดยไม่มีไม้เท้ามันน่ากลัวขนาดไหนไม้เท้าน่ะมันสำคัญต่อการดำรงชีวิตของนางเอกอาจจะคิดว่ามันเป็นการขี้โกงทำให้คนอื่นเห็นใจแต่บางทีก็ใช่ว่าทุกคนจะดีกับเธอนะมันก็เจ็บปวดไม่ต่างกันฮาจิโกะจึงได้ขอโทษนางเอกนางเอกตอบเธอไม่ได้เกลียดฮาจิโกะหรอกนะดีซะอีกที่ได้คุยกันตรงๆระหว่างทางกลับบ้านค่ะนางเอกได้ให้เฟรนช์ฟรายที่ลืมให้กับพระเอกจากนั้นก็สารภาพรักกับเขาพระเอกตบหน้าตัวเองหนึ่งทีก่อนจะถามว่าแกล้งกันหรือเปล่าเขาดีดดิ้นไปมาด้วยความดีใจเพราะว่านางเอกเนี่ยสารภาพรักเช้าถัดมาค่ะนางเอกทำอาหารให้พ่อและพี่สาวกินคุณพ่อสงสัยว่าทำไมนางเอกถึงจัดเต็มมื้อเช้าขนาดนี้ด้วยความช่วยเหลือจากพี่สาวเลยทำให้พ่อรู้ว่านางเอกเนี่ยกำลังมีความรักต่อมานางเอกกับพระเอกค่ะก็ได้ไปเดทกันพอถึงที่นั่นหมายนางเอกก็เดินชนเข้ากับพระเอกเพราะคิดว่าเขาน่ะเป็นต้นไม้พระเอกก็เลยถอดเสื้อกันหนาวออกพบกับเสื้อสีสันสดใสที่นางเอกเนี่ยจะได้มองเห็นชัดเจนจากนั้นทั้งสองคนค่ะก็ไปเดทกันที่อควาเรียมที่นั่นค่ะนางเอกเนี่ยได้เห็นป้ายคริสต์มาสซึ่งทางพระเอกค่ะที่เห็นป้ายคริสต์มาสเนี่ยเขาก็มีท่าทางที่แปลกไปแต่ก็บอกนางเอกว่าไม่มีอะไรหรอกต่อมานางเอกค่ะได้เล่าให้พี่อิซุมิฟังพี่สาวของนางเอกนั่นแหละค่ะเกี่ยวกับพระเอกเธอกลุ้มใจเพราะเหมือนพระเอกเนี่ยจะมีกำแพงอะไรบางอย่างสร้างขึ้นไว้เกือบจะลุกล้ำเข้าไปได้แล้วเพราะนางเอกถามเรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกตอนเด็กๆและครอบครัวเหมือนพระเอกค่ะก็ไม่อยากจะเล่าย้อนกลับไปนะคะตอนที่พระเอกยังเด็กๆเนี่ยเขาถูกแม่ทิ้งในวันคริสต์มาสทั้งๆที่สัญญากันเอาไว้ว่าจะไปเที่ยวด้วยกันมันก็เลยทำให้เป็นแผลเป็นค่ะในใจ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่ชอบวันคริสต์มาสอีกเลย ต่อมาค่ะชิชิโอะมาที่บ้านของพระเอกและบอกว่าโซระกับอาโอโนะเนี่ยฝากมาบอกว่านายเสือดำอย่ามาทำเป็นโลเลทั้งๆที่รู้ว่าทางออกที่ดีที่สุดคือการเผชิญหน้ากับนายเอกแบบตรงๆอีกทั้งยังบอกอีกทั้งสองคนเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจเดินทางมาที่ร้านที่ไม่เคยมาเพราะว่าเป็นห่วงนางเอกนะด้วยความที่เขาเป็นผู้พิการทางสายตาค่ะการเดินทางไปโน่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่อันตรายและน่ากังวลพวกเขาตอกย้ำพระเอกเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ชิชิโอะรู้ว่าพระเอกเนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องแม่ของเขามันจึงทำให้เขาจิตตกกลัวนางเอกเนี่ยจะหายไปเหมือนกับแม่ตั้งสติหน่อยอดีตจะยังไงก็ช่างเผชิญหน้ากับมันสิการที่รักใครแล้วใจตรงกันเนี่ยมันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ไม่ใช่หรออย่าให้มันหลุดมือไปล่ะถัดมาค่ะนางเอกพระเอกเนี่ยก็ได้ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปเธออาจจะถามเขาเกี่ยวกับเรื่องที่เขาไม่อยากตอบและไม่โอเคอีกก็ได้แต่นั่นก็เพียงเพราะว่าเธอเนี่ยอาจจะอยากรู้จักพระเอกมากยิ่งขึ้นไงพระเอกบอกเขาดีใจมากๆแต่กลับกลัวขึ้นเรื่อยๆเพราะคิดว่าถ้าจริงจังขึ้นมาแล้วเขาก็กลัวจะเสียมันไปมันเกิดขึ้นแบบนี้มาตลอดที่แม่ของเขาทิ้งเขาไปตั้งแต่เด็กๆพอเห็นป้ายคริสต์มาสมันทำให้เขานึกถึงเรื่องนั้นแต่มันก็ทำให้เขากลับไปเปิดกล่องที่เขาไม่คิดจะกลับไปเปิดอีกกล่องนั้นมันเป็นกล่องความทรงจำระหว่างเขากับแม่เขาเจอรูปตัวเองสมัยตอนเด็กๆตอนนั้นเขายิ้มบ่อยมากๆมันรู้สึกเหมือนกับได้รับการเยียวยาขึ้นมาเลยล่ะนางเอกกอดปลอบใจพระเอกที่ร้องไห้และสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเขาไปและจะไม่ปล่อยให้พระเอกอยู่อย่างเดียวได้เพราะเธอน่ะมองภาพตัวเองที่ก้าวไปพร้อมกับพระเอกจากนี้และตลอดไปที่สวนสาธารณะนางเอกและพระเอกค่ะก็ตั้งใจว่าจะไปวิ่งมาราธอนสำหรับผู้พิการทางสายตาซึ่งจะมีคิซุนะหรือสายใยเชือกสำหรับใช้วิ่งคู่กันจะมีคนที่คอยดูแลและบอกอุปสรรคต่างๆให้ผู้พิการทางสายตาได้หลีกเลี่ยงได้ทางด้านโซราค่ะก็เตรียมตัวจะไปวิ่งเหมือนกันแต่เธอค่ะดันวิ่งไปชนกับจักรยานโชคดีที่พระเอกกับนางเอกอยู่ตรงนั้นพอดีและนั่นก็ทำให้ทั้งสองคนรู้ว่าโซราเนี่ยมีบางอย่างที่กลัวอยู่พระเอกได้สืบมาว่าผู้หญิงที่มักจะไปวิ่งแถวนั้นเนี่ยมักจะหกล้มเป็นประจำเดี๋ยวบอกว่าตัวเองสะดุดเพราะมองไม่เห็นพวกก้อนหินหรือกระป๋องนั่นคือโซราหรือเปล่าโซราเล่าให้ฟังว่าตอนที่สะดุดเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรเมื่อวานพอถูกเอาจักรยานมาขวางก็เลยรู้ว่าอาจจะถูกแกล้งแต่ก็บอกใครไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานโซราไม่อยากให้ใครเข้ามาช่วยเธอตะโกนเธอน่ะไม่ชอบที่ทุกคนมองเห็นรู้หรอกว่ามันอันตรายแต่การวิ่งคือสิ่งเดียวที่เธอเก่งก่อนจะเดินออกไปแต่ยังไงก็ตามค่ะวันต่อมาโซราก็ได้มาขอโทษเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานมันจึงทำให้สถานการณ์เนี่ยกลับมาดีขึ้นต่อมาค่ะนางเอกได้วางแผนให้พระเอกกับโซราเนี่ยไปวิ่งด้วยกันคราวก่อนที่โซราโมโหใส่พระเอกมันก็ทำให้ทั้งสองคนค่ะเกี่ยงกันไปมาขิงกันสุดไม่อยากจะวิ่งคู่กันนางเอกแก้ไขปัญหาโดยการเดิมพันว่าทั้งคู่เนี่ยจะสามารถวิ่งคู่กันได้หรือเปล่าจากนั้นก็เริ่มแผนของนางเอกค่ะซึ่งนั่นก็คือจัดเส้นทางให้ทั้งสองคนค่ะผ่านด่านต่างๆโดยที่พวกเขาจะต้องใจตรงกันเป็นในๆว่าถึงแม้จะมีสิ่งที่คนมองเห็นและมองไม่เห็นก็จะสามารถเลือกหรือเห็นชอบในสิ่งที่ตรงกันได้ไม่นานนักค่ะก็เจอตัวคนที่แกล้งโซราแล้วโดยได้ความช่วยเหลือจากอาโอโนะซึ่งที่จริงแล้วคนร้ายค่ะคือทาคุมิแฟนเก่าของโซระเขาบอกว่ามันเป็นความผิดของโซระนั่นแหละที่จู่ๆก็บอกเลิกมาบอกว่าเขาไม่เห็นคุณค่าเขาน่ะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้วไปรับไปส่งเป็นตาให้แล้วทำไมเธอถึงบอกเลิกกับเขาล่ะโซระตอบกลับมาว่าตอนแรกก็คิดว่าเขาเป็นแฟนที่ดีแต่ว่าพอไปเที่ยวที่ไหนก็มีแต่คนลุกให้เธอนั่งที่ผู้พิการทางสายตาและทาคุมิก็มักจะพูดแต่ขอโทษมันทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเหมือนกับว่า จะต้องให้คนอื่นมายอมรับผิดให้ตลอดเวลารู้สึกแย่มากเธอน่ะไม่อยากอยู่กับคนที่จะต้องขอโทษตลอดทาคุมิโวยวายไม่ยอมไปสถานีตำรวจอ้างแค่ว่าก็แค่เอาก้อนหินไปวางกับเอาจักรยานไปขวางเขาเองกลัวพ่อแม่จะรู้ทำให้นางเอกกับอาโอโนะค่ะโมโหขึ้นมานางเอกบอกว่าโซระน่ะรักการวิ่งมากๆอย่ามาขัดขวางสิ่งที่คนอื่นรักจะได้ไหมก่อนสองเพื่อนของพระเอกจะลากตัวแฟนเก่าของโซระออกจากคาเฟ่ไประหว่างที่นางเอกกับพระเอกคุยกันเรื่องวิ่งแข่งค่ะพระเอกเนี่ยก็ได้ขโมยจูบนางเอกค่ะเป็นซีนหวานๆที่ทำให้คนดูค่ะยิ้มตามถัดมาค่ะพระเอกไปที่บ้านของนางเอกเนื่องในวันเกิดในตอนนั้นค่ะเขาตกใจเสียงลูกโป่งเนี่ยก็เลยล้มทับนางเอกก่อนจะก้มไปจูบแก้มเธอแต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยชิชิโอะก็มาถึงบ้านพอดีวันนี้มีแต่เรื่องไม่คาดคิดเนื่องจากวันนี้พ่อเนี่ยจะต้องออกไปทำงานข้างนอกบ้านแต่ทว่างานนั้นถูกเลื่อนกระทันหันค่ะนั่นทำให้พ่อค่ะกลับมาที่บ้านนางเอกไม่อยากให้พ่อเนี่ยเจอกับชายหนุ่มทั้งสองคนจึงให้พวกเขาไปซ่อนในอ่างอาบน้ำพ่อเหงื่อออกมากว่าจะไปล้างมือสุดท้ายก็เจอที่ซ่อนค่ะของทั้งสองหนุ่มโดยเหตุนี้พวกเขาก็ได้มาฉลองงานวันเกิดกันพ่อพูดขึ้นว่าเข้าใจสถานการณ์ตอนพ่อไม่อยู่ก็คงอยากจะฉลองกันตามประสาวัยรุ่นสินะและเพื่อเลี่ยงบรรยากาศอึดอัดค่ะพระเอกก็เลยเอาของขวัญให้กับพี่สาวของนางเอกแต่ดันให้ผิดถุงเป็นถุงของใช้ส่วนตัวเซตค้างคืนของเขามีกุงเกงในสีแดงเครื่องดื่มชูกำลังพวกสมุนไพรค่ะทำให้พ่อเนี่ยหมายหัวเขาไว้เลยตอนดื่มกึ่มๆค่ะพ่อจึงท้าดวลกับพระเอกว่าใครเนี่ยรู้จักกับนางเอกมากกว่ากันซึ่งแต่ละคำถามค่ะพระเอกเนี่ยตอบได้หมดเลยเขารู้จักนางเอกมากๆต่อมาชิชิโอะค่ะเมาแล้วล่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำแผลบนหน้าพระเอกเองวันนั้นเขาหงุดหงิดจนทำเรื่องแบบนั้นลงไปทำให้พระเอกเป็นทุกข์ไม่ได้ชดใช้อะไรเลยที่ผ่านมาเฝ้ามองพระเอกโดยการท้าต่อยแต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ได้จะคิดจะแค้นความฝันของชิชิโอะก็เลยอยากจะทำให้พระเอกเนี่ยมีความสุขถัดมาค่ะชิชิโอะได้กลับมาที่บ้านของนางเอกเพราะว่าลืมกุญแจเอาไว้พี่สาวของนางเอกที่เห็นด้านน่ารักน่ารักของชิชิโอะก็ไม่สามารถเก็บความรู้สึกเอาไว้ได้จึงสารภาพรักออกไปแต่ก็ถูกเขาปฏิเสธเขาเนี่ยแอบชอบผู้ชายอยู่นะต่อมาพ่อให้นางเอกค่ะพาพระเอกไปที่สตูดิโอโดยได้เตรียมรูปพระเอกเอาไว้เพื่อให้นางเอกค่ะได้เห็นไฝของพระเอกซึ่งเธอบ่นว่าอยากจะเห็นมันก่อนที่ทั้งสองคนจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกแต่ก็ใช่ว่าพ่อจะยอมรับพระเอกหรอกนะแล้วก็อย่าเรียกเขาว่าพ่อด้วยส่วนพี่นางเอกค่ะก็ได้มาออกกำลังกายที่ฟิตเนสมานั่งเล่นเครื่องเล่นข้างๆชิชิโอะก่อนจะบอกว่าขอชอบเขาในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งได้ไหมอยากจะอยู่ใกล้ๆอยากเป็นกำลังใจให้ความฝันของเธอน่ะอยากจะทำให้ชิชิโอะมีความสุขและไม่รังเกียจเขาเลยนะชิชิโอะก็ไม่ปฏิเสธอะไรเธอต่อมาค่ะพระเอกเนี่ยนั่งหน้าเครียดเพราะตอนที่ไปส่งนางเอกก็ได้เจอกับศัตรูหัวใจพ่อหนุ่มยิ้มสวยคนนั้นฮิยามะรักแรกของนางเอกคนที่มาแนะแนวอาชีพที่โรงเรียนของนางเอกค่ะพระเอกกังวลมากๆแถมเขายังโดนสุมไฟรักโดยที่ชิชิโอนั้นแนะนำหนังรักให้ซึ่งมันก็เกี่ยวกับรักแรกค่ะนั่นก็ทำให้พระเอกเนี่ยคิดไม่ตกยิ่งเครียดไปกันใหญ่เลิกเรียนค่ะนางเอกได้พาฮิยามะมาเที่ยวร้านคาเฟ่ด้วยในวันคริสต์มาสเนี่ยจะมีการออกบูธประจำปีฮิยามะเสนอตัวอยากจะช่วยเหลืออาเจในการออกบูธนางเอกกับโซระก็จะช่วยด้วยตอนแรกค่ะพระเอกก็ปฏิเสธแต่ก็เปลี่ยนใจขอไปด้วยอีกคนเมนูที่จะนำไปขายก็คือป๊อปคอร์นพาเฟ่ และฮอทดอกนาโปลีระหว่างเตรียมวัตถุดิบค่ะก็เกิดการแข่งขันขึ้นระหว่างพระเอกและฮิยามะแต่พระเอกเนี่ยก็แพ้ราบคาบเลยวันออกบูธก็คึกคักเต็มไปด้วยผู้คนที่นำของไปขายซึ่งของก็ขายดีมากๆในช่วงพักนางเอกกับพระเอกได้พากันไปเดินดูร้านรอบๆด้วยกันในใจค่ะพระเอกเนี่ยลึกๆก็กังวลและเปรียบเทียบตัวเองกับฮิยามะแต่ไปที่พระเอกกับฮิยามะมาทิ้งขยะด้วยกันฮิยามะบอกว่าตอนแรกเขาคิดว่าพระเอกเป็นคนน่ากลัวหน่อยๆและคิดว่าพระเอกไม่เหมาะสมกับนางเอกเธอควรจะเลือกคนที่เหมาะสมมากกว่านี้เขาน่าขอแค่ให้นางเอกมีความสุขก็พอแล้วขอประกาศสงครามกับพระเอกตั้งแต่นี้เป็นต้นไปต่อมานางเอกเคยถอดใจกับการทำงานแต่พอได้รับพลังใจจากพระเอกค่ะเธอก็จะลองทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็แล้วกันนั่นก็คือสายอาหารเพราะชอบทำอาหารอร่อยๆให้คนอื่นได้กินตัดมาที่ชิชิโอะค่ะเดินมาเจอพระเอกนั่งตากฝนอยู่ระหว่างทางกลับค่ะพระเอกก็ได้ระบายความในใจกับชิชิโอะชิชิโอะพูดขึ้นจะโลเลทำไมถ้าคิดว่าตัวเองจะแพ้ก็เลิกกับนางเอกไปซะวันต่อมาค่ะพระเอกบอกจะไปสอบใบขับขี่เพราะอยากจะขับรถไปส่งเธอนางเอกบอกเธอไม่อยากให้เขาทำแบบนั้นหรอกก่อนจะพาไปที่บ้านของนางเอกแล้วทำอะไรให้กินได้นั่งคุยกันอีกครั้งอยากให้เข้าใจว่าก่อนที่เธอจะเจอพระเอกน่ะเธอไม่เก่งอะไรเลยขึ้นรถบัสก็ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าหรือทำงานคนเดียวได้แต่ที่ทำได้ทั้งหมดมันก็เป็นเพราะพระเอกเข้ามาในชีวิตก็เลยไม่อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะเธอชอบที่เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนั่นก็ทำให้บรรยากาศค่ะเริ่มดีขึ้นมานิดนึงแต่ยังไงพระเอกก็จะไปสอบใบขับขี่เพราะอยากไปกับนางเอกในหลายๆที่ด้วยต่อมาที่สถานีรถไฟอาโอโนะเกือบจะเกิดอุบัติเหตุเพราะก้าวพลาดค่ะตกลงไปบนรางโชคดีที่ฮิยามะช่วยไว้ครูนางเอกและโซระรีบไปที่โรงพยาบาลและก็ดันไปเจอพระเอกค่ะนอนอยู่บนเตียงเนื่องจากข้อเท้าพลิกเพราะได้ข่าวว่าพระเอกเนี่ยก็รีบวิ่งไปที่สถานีรถไฟแต่ก็รีบมากไปหน่อยค่ะจนทำตัวเองเนี่ยข้อเท้าพลิกอาโอโนะเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยจะไปทดลองเรียนได้นัดเจอกับฮิยามะที่สถานีรถไฟแต่ดันเดินไปชนกับคนที่ขวางทางเลยทำให้เดินหลุดออกจากกระเบื้องอักษรเบลจับทางไม่ได้ว่าจะต้องไปทางไหนจนเกือบจะโดนรถไฟชนโชคดีที่ฮิยามะเนี่ยช่วยเอาไว้ต่อมาพระเอกค่ะออกจากโรงพยาบาลโดยต้องใช้ไม้ค้ำยันซึ่งมีนางเอกพากลับบ้านค่ะพระเอกเนี่ยเกือบจะได้หอมแก้มนางเอกแล้วแต่ทว่ามีมารสองคนเนี่ยเข้ามาขัดพอดีค่ะจากนั้นนางเอกก็ชวนกินข้าวด้วยกันด้วยความที่ว่าห้องของพระเอกรกมากก็เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นตัดมาที่มีผู้ประกอบการค่ะชวนนางเอกไปเยี่ยมชมที่บริษัทซึ่งเป็นขณะเดียวกันกับที่ชิชิโอบอกว่าพระเอกเนี่ยถูกเลื่อนเป็นพนักงานประจำเพราะช่วยฟื้นฟูสาขาทำให้สาขานี้มีคนเข้ามาใช้มากยิ่งขึ้นและอยากให้พระเอกเนี่ยไปประจำที่สาขาที่กำลังจะเจ๊งแต่ว่าจะต้องย้ายไปอยู่อีกเมืองนึงซึ่งค่อนข้างไกลมีเวลาให้ตัดสินใจหนึ่งอาทิตย์นางเอกค่ะก็คิดว่าพระเอกน่ะไม่น่าจะไปนั่นก็เป็นเพราะเธอเธอช่วยอะไรเขาไม่ได้เป็นเหมือนตัวถ่วงแต่ก็คิดว่าจะค่อยๆคุยกับพระเอกซึ่งทางด้านนางเอกค่ะพอไปเยี่ยมชมบริษัทจริงๆแล้วปรากฏว่าเธอไม่ได้ทำหน้าที่ในแผนกอาหารแต่กลับได้ทำหน้าที่ในแผนก call center แทนตัดมาที่พระเอกค่ะได้โทรไปหาชิชิโอเพื่อปฏิเสธข้อเสนอโดยเหตุนี้ชิชิโอค่ะก็เลยโทรหาพี่สาวของนางเอกให้เธอนั้นมาเป็นเพื่อนเขาที่บาร์หน่อยและก็เล่าให้พี่สาวฟังว่าเขามีคนที่แอบชอบคนนั้นมีแฟนก็เลยจะปฏิเสธงานแต่ลึกๆแล้วก็รู้ว่าคนคนนั้นน่ะอยากจะไป อยากจะทำงานนั้นชิชิโออยากจะช่วยผลักดันแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่เฝ้าดูอยู่ห่างๆซึ่งเรื่องราวค่ะมันก็คุ้นมากๆพี่สาวนางเอกฟังดูแล้วก็คิดว่าชิชิโอเนี่ยน่าจะชอบพระเอกตัดมาที่พระเอกได้คุยกับนางเอกเขาบอกว่าอยากจะอยู่กับเธอถ้าไปอยู่ที่ไกลๆเนี่ยเป็นประสาทแน่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับนางเอกนางเอกบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่สำคัญนะมีคนเห็นคุณค่าเนี่ยมันดีมากๆเธอว่าจะไปลองทำงานที่บริษัทถึงแม้จะเป็นงานนั่งโต๊ะก็เถอะไม่ใช่เพราะฮิยามะโน้มน้าวเธอหรอกเธอตัดสินใจด้วยตัวเองพระเอกพูดต่อไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกนางเอกสำคัญกว่าขอแค่ได้อยู่กับนางเอกก็พอต่อมาค่ะนางเอกบอกฮิยามะว่าเคยคิดว่าไม่สามารถรักใครได้อีกแต่พอพระเอกเข้ามาก็ทำให้เธอได้รู้จักความรักหลังจากนี้จะได้เจอกับอะไรเธอก็จะยังรักกับพระเอกวันหนึ่งค่ะนางเอกก็ได้ตัดสินใจเรียกพระเอกมาบอกเลิกบอกไม่อยากเห็นหน้าเขาแล้วซึ่งนั่นก็ทำให้พระเอกคิดว่าเป็นเพราะฮิยามะเขาคงจะไม่เหมาะสมกับนางเอกสินะนางเอกไม่ตอบคำถามนี้เธอได้เดินจากไปก่อนจะนั่งร้องไห้กับพื้นหนึ่งปีต่อมาค่ะฮาจิโกะเนี่ยก็ได้แต่งงานหนึ่งในแก๊งของเพื่อนพระเอกนั่นแหละค่ะที่ตามจีบกันมานานส่วนนางเอกค่ะก็ได้ทำงานกับบริษัทแฟกฟู้ดบริษัทผลิตอาหารและได้เรียนจบเข้าสู่สังคมวัยทำงานแม้จะไม่มีพระเอกอยู่ข้างๆก็ตามงานแต่งของฮาจิโกะค่ะพระเอกได้แอบมาร่วมงานโดยที่ไม่บอกให้นางเอกได้รู้และฮาจิโกะก็ได้ชวนให้นางเอกและเพื่อนค่ะมาด้วยเหมือนกันที่คาเฟ่ค่ะพระเอกเนี่ยหลบไปไม่ทันเขาได้ชนกับนางเอกแต่ก็ได้เพื่อนๆค่ะเข้ามาเบี่ยงเบนความสนใจซึ่งพระเอกค่ะได้กลับมาที่จังหวัดนี้เมื่ออาทิตย์ก่อนเพราะสาขาที่พระเอกอยู่เนี่ยถูกยุบไปพระเอกก็เลยถูกปลดและมารู้ทีหลังว่านางเอกเนี่ยไม่ได้คบกับฮายามะซึ่งการที่นางเอกบอกเลิกเขานั่นก็เป็นเพราะว่าอยากให้เขาเนี่ยไปทำงานที่ต่างจังหวัดเพราะอาจจะเป็นโอกาสสำหรับเขาที่ไม่ได้มาบ่อยๆซึ่งพระเอกค่ะก็รู้สึกผิดจึงหลบหน้านางเอกวันต่อมาค่ะพระเอกเนี่ยคอยดูแลแอบตามนางเอกแบบเงียบๆตั้งแต่เช้าจนเลิกงานแต่ก็ดันมาโป๊ะที่ร้านเบอร์เกอร์จนได้พระเอกได้สารภาพกับนางเอกว่าเขาไปงานแต่งเหมือนกันแต่ทุกคนช่วยปิดบังเอาไว้และอยากบอกกับนางเอกว่าจะไม่กลับไปเจอเธอจนกว่าเขาจะหาอะไรทำได้วันหนึ่งค่ะพี่สาวของนางเอกได้รับสายจากชิชิโอะว่าให้ไปส่งที่โรงพยาบาลจึงรีบไปที่นั่นทันทีและคอยดูแลชิชิโอะพระเอกที่ได้ข่าวก็เลยว่าจะไปเยี่ยมแต่ชิชิโอะได้ห้ามเอาไว้บอกว่ามีคนสำคัญเนี่ยคอยดูแลแล้วก่อนพระเอกจะกลับชิชิโอะสารภาพว่าเขาชอบพระเอกพระเอกบอกชิชิโอะว่าอย่าเขินสิอย่าทำหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลาแต่ไงซะเขาก็รักนางเอกนั่นทำให้ชิชิโอะค่ะปลดล็อกทั้งเรื่องบาดแผลและเรื่องอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับพระเอกซึ่งตอนนี้เองชิชิโอะก็มีคนสำคัญเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างแล้วพอชิชิโอะค่ะเข้ามาในห้องก็เห็นพี่สาวของนางเอกอยู่ที่หน้าประตูพี่อิซุมิได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเธอนะรู้มาตลอดว่าชิชิโอะชอบพระเอกชิชิโอะเอ่ยคนสำคัญคนนั้นก็คือเธอนะที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยอยากพึ่งพาใครแต่กลับยอมเผยด้านที่อ่อนแอให้พี่สาวนางเอกได้เห็นยังไงก็ตามความรู้สึกที่ดีที่มีน่ะมันก็ไม่ถึงคำว่ารักแต่จากนี้ไปเขาก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะรักผู้หญิงได้ไหมถ้าเกิดว่าไม่รังเกียจเขาก็อยากจะอยู่กับพี่สาวของนางเอกแน่นอนว่าพี่สาวเขาก็ไม่ปฏิเสธต่อมาระหว่างกินข้าวค่ะพ่อได้บอกกับนางเอกว่าการที่ เรามีใครให้พึ่งพาเนี่ยมันก็ดีกว่านะทำให้เราเปิดโลกกว้างมากขึ้นไม่ใช่หรอยิ่งกับคนสำคัญน่ะก็ยิ่งดีเลยนางเอกค่ะได้เข้าร่วมเพนท์เฮาส์ทำอาหารมันค่อนข้างจะลำบากแต่นางเอกก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่เพราะครูฝึกสอนบอกว่ามีคนทำครัวเนี่ยหกเลอะเปื้อนไปหมดเป็นผู้ชายตัวสูงๆมีแผลที่หน้าด้วยนั่นจึงทำให้รู้ค่ะว่าพระเอกเนี่ยก็มาเข้าร่วมเพนท์เฮาส์ฝึกทำอาหารนี้ด้วยตัดมาที่นางเอกค่ะได้มายืนรอพระเอกพระเอกพานางเอกออกมาเจอกับรถครัวเคลื่อนที่เขาบอกว่านี่คือความฝันของเขาคือการมีรถครัวเคลื่อนที่แต่เขาทำอาหารไม่เป็นนางเอกจะช่วยเขาได้หรือเปล่าเพราะสิ่งที่เขาอยากจะทำก็คือการอยู่กับเธอนางเอกตอบทำไมต้องชิงพูดก่อนเธอเองก็เหมือนกันอยากจะให้พระเอกมาช่วยสานฝันของเธอให้เป็นจริงเพราะเธอสนุกที่สุดตอนอยู่กับเขาโลกมันกว้างขึ้นฉะนั้นเลยอยากจะอยู่กับพระเอกยังไงล่ะและซีรีส์เรื่อง Koi Desu Yankee Kun to Hakujo Garu ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ดูแล้วอิ่มอกอิ่มใจมากๆค่ะเราทุกคนจะสามารถเจอความรักในแบบของเราในสักวันอย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆที่ดูจบแล้วคิดเห็นยังไงอย่าลืมเมนไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะรออ่านแล้วก็รอตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยค่ะและน้ำปั่น LAVIE Station ดูหนังฟังซีรีส์ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ See you next time ค่ะบ๊ายบาย